เออเสียง
เอาของ carry ดีกว่าเออ
นั่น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 
The battle begins.
หืม
เฮ้ยมันเน็ตกูมันไม่โหลดวะ
เฮ้ย ช่วยกันหน่อยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพวกมึง ไอ้ทามมาที่ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้
ไม่แปลกใจ
มันไม่โหลดอ่ะ
เงียบ เลี้ยงไม่ได้
ตายฟรีเลยกูอีก
กูบอกเลยกูบอกเลย
แจก
เออ
เล่นแทงยังแจก
คุ้ม
โอ้ยสโล
สโลมอน
เอาแบงค์มึงแช่อย่างนั้นเลยเหรอ
เออกลัวที่ไหนล่ะ
ครึ่งหลอด ไอ้หำ
ไอ้ทามมึงเหรอเวทคิงเนี่ย
อืม
ขอมานาดิ
ไม่ออกรองเท้าริมานาครับ
โอ้โห
ออกปะเนี่ย
ไม่ออก
โอ้
เป็น carry เต็มตัว
ซับอะไรไม่ออกว่ะ
ไม่เคยซับโอ้ย มึงก็ปาใส่มาดอนดิวะ
เดี๋ยว ทำท่า AFK ทำท่า AFK
มึงจะตายจริงแบงค์ มันยังปาใส่กูเนาะชิบหายดูเลือดติน่ะ
ตายจริงก็ดีกว่าตายเสียตังค์
มันตายฟรีเกมมันแค่คำว่าตายฟรีเกม
อ๋อ
มันก็ขยันไล่ดีเนาะ ไอ้แบงค์ยืนเฉย
Keep your thoughts to yourself.
ตีโคตรช้ากูยังตีไม่โดนเลย โอ้โห skill Wraith King นี่เล่นง่ายดีเนาะ passive หมดเลยกูเพิ่งรู้นะเนี่ย
อืม
มีแค่ skill หนึ่งตันเอาอย่างเดียว
หาย ต้องทำอะไรเลยมั้ง
โหล้อยังสวยแต่ เท่านั้นแหละ
skill อะไรแล้วมันตีติดคีเหรอเนี่ยมัน3แน่ๆเลย
skill สาม
ติดคี
เอาตัวไหนอ่ะ นี่ล็อกมา นี่ล็อกไม่ถึงล็อก
นี่ ไอ้แบงค์โยน
ได้ทีหนึ่ง
จ้าไม่เห็นช่วยอะไรกูเลยเกม
โอ้โห เนออะไรมาช่วย
ไม่ได้เลยปะเนี่ย
โอ้โหเดินไวกันจังวะสโลจริงไหมเนี่ย
เฮ้ยแม่แน่ไม่ได้แดกกูหรอก
ผมเริ่มสงสัยแล้วดอลเลเจอร์มันมี slow จริงไหมเนี่ย
อืม
ตัวกระดอเรนเจอร์อะไร
slow หมายถึง slow skill หนึ่งเหรอ
โอ้
ใช่พี่
20%
20%แม่งเดินไวชิบหาย ไม่งเดินเหมือนปกติอะ
ฮะ
ลิงก์กูอะไรนักหนาวะเนี่ย ถ้าทำ เมื่อไหร่มันจะหยุดลิงก์กูวะ
ลิงก์อะไร มันลิงก์ไม่เป็นนั่นแหละถ้ามันลิงก์เป็นมันเจ็บกว่านี้ มันต้องรอให้เราเข้าคีปแล้วมันก็ค่อยลิงก์ เอาแม่งเลยเอา
ไปเลย
ติ๊กพี่ก็ไปเอาตายโอ้แต่ว่าตาย
อืม อืม
กูดี
อืม อืมสัตว์ โอ้เวทคิงโคตรเก่งอ่ะอามาดอนอย่างแจกอ่ะ
เราแม่งโคตรสุดโคตรแฟร์โคตรแสบโคตรซอส
ๆกูเล่นแครี่เองไอ้สัตว์เหี้ยไอ้คนไอ้คุยไอ้บอย ไม่ กูท้อเลย
ไอ้ทามเดี๋ยวตามแผนนะมึงหวานฟ้ากูหวานส้ม
ตามแผน แผน
แบงค์เร็วเปิดแล้ว
แล้วหวานส้มมันฟรีด้วยนะพี่
อือหือ รอ วอลล็อกมันยืนไล่เฉยนะแบงค์เข้าไปเหยียบใหม่ หมดแล้วหมดแล้ว
เต็มเลยทามไหนบอกหมดไอ้เหี้ย โอ้โห
ตัวนี้ ซะหน่อยเออ โอ้สุดยอดว่ะตัวกูแม่ง
โหสลัดด้ามา
เยอะเกินไป
แบบ
นี่อะไรเนี่ย กูเพิ่งเกิด
พี่แบงค์ทำไมต้องออกแล้วเกี่ยวพี่
ก็แบงค์โยนน่ะ แบงค์เข้าวอลล็อกก่อนวอลล็อกมันโง่ มันวิ่งเร็วอย่างวะเบดคิงอะ
มันหายหมด
รองเท้าวิ่งไวหน่อยพี่
Radiant structures are fortified.
เฮ้ยทำไมยิงรถไม่แตกวะอ๋อสัตว์กดแข็ง รั่วเลยกู แบงค์เอาเปล่า
รถแม่งโคตรถึกเกมนี้
แบงค์เอาวอลล็อก แบงค์ก็ได้วอลล็อกอะ
แป๊บนึงทามมันเก็บ
มันก็ได้แค่หนีแล้ววะ โอ้ย
ดาบตีสองทีชื่ออะไรเนาะติ๊กตอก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 
ล่วงไปดิ แบงค์ทำอะไรอะ
แหลกกูแหลก ทำเมื่อกี้มันหลุด
Middle tower has fallen.
ไอ้เวนฆ่าได้แล้วไปยืนขิงเขาในป้อมอีกอะ
โอ้ยมันขึ้นแล้ว
เฮ้ยเอาดิ เอาดิสัตว์ เอาดิ เออ
ชื่ออะไรอ่ะ
เอ็กโคเซเบอร์พี่
อ๋อเอ็กโค
แอคโคตีเบิลใช่ไหม
อืม
ใช่
แบงค์ไอ้พวกนั้นมันเป็นพวกกระจอกของเราแล้วเพื่อน
Your middle tower is under attack.
เดี๋ยวคลิปเข้าไปแล้วดันเลยนะท่าน
จับไปดิแบงค์เอาเหี้ยนี่แหละ กูตีกูตี กูตีกูตีขี้ โอ้ยบอมตีกู กูรัดกูรัด แบงค์เอา มานาหมดไอสัตว์มานาหมดแต่วาร์ปมา
มันหมดแล้วมันหมดแล้วมัน อันติไม่มีด้วยอันติอะไรไม่มีหมดเลย
มานาหมดแต่วาร์ปมามานาหมดแล้ววาร์ปมา
โดนกูหมดแล้ว
Top tower is under attack.
เออพวกกูเอาคือเด็กควายเออไปเลยโง่
<laughs>
ทำมาก็ทำ
เฮ้ย ใครมาวะเอาเปล่า
เอาเหี้ยมานาไม่มีทำ
หัวหลอกแบงค์ มันเดิน อ้าวมันเห็นว่ะสัตว์เอ้ย
เอาโอ้โหไม่เอาเหรอ
มันเห็นนะ
เกือบวาร์ปแล้วดีแล้วชะงักไว้ได้อะ
เอาดิ
เฮ้ย
พี่แบงค์ลึกไปพี่
Your middle tower is under attack.
ไม่มีคำว่าลึกแล้ว
ใครเข้าไปอ่ะ
มีคำว่าลึกแล้ว
ไม่มีคำว่าลึกสำหรับแบงค์
นี่
ใครมาวอยสปริต
ไม่
บอย
เฮ้ย
เคยเห็นสำหรับผม
อยู่ใกล้ๆตี วู้ฮู
โอ้โหแล้วมันเ
้
นี่
อาโคโนเหลี่ยมมานะ
เฮ้ยไปดิ ซาลาด้า
ราด้านักเก็ต
ไม่ได้
แล้วมึงขึ้นไปยืนข้างบนกูเห็นแล้วมึงลงไม่ได้ไงแล้วมึงลงไม่ได้ไงมึงลงไม่ได้ไง มึงลง
ป้อมแอะกูตายกูตายแล้วกูตายไม่เป็นไรปล่อยกูเลย
ไม่ได้
ถามมึงทุเรศมาก
ปล่อยกูเลยปล่อยกูเลยกูตายแล้วกูตายแล้วไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมายืนมองกันเลยกูตาย
The enemy's bottom tower has fallen.
ตัวเฮี้ยนี่เล่นโคตรดีอ่ะมึงไม่เล่นกันบ่อยๆวะ
<laughs> มันแพ้ตัวแยกร่างพี่
ที่ต่อใจ
มึงไม่เห็นตอนมันอยู่ในมือไอ้แบงค์อะแล้วมึง ไม่พูดอย่างนี้
Your middle tower is under attack.
ถาม
อ้าวอีลีน่าจัง
เฮียลุมกู
เฮ้ยมันเห็น มันปักวอร์ดไงสัตว์โง่ กูโง่
อ่ะมันได้แบงค์เลย
มึงใครมึงได้เพื่อนกู
เออทามด่ามันเยอะ
ฮะ
Keep your thoughts to yourself.
กูร้อนติเข้าไปช่วยเป็นระยะระยะ
อุ้ย อุ้ย
มัชฌะปมาสถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมา
มันเห็นกูได้ไงวะ
คือกูต้องไปเลยเหรอกูแค่พูดนะเนี่ยเดี๋ยว
ใช่
ยังไม่ถึงไอ้เหี้ย
มึงต้อง
ได้ไหมเนี่ย
มาแล้วกูมาแล้ว
มาก็ได้วะ
เจมเร็ว
โอ้ย
มาดอนลิเจอร์มาเร็ว
คิดไว้ไอ้ทามคิดไว้
ไหนๆก็จะตายแล้วไฟให้สุด
คนแรกจริงจะหนีดิ เอ้าทำไมกูโดนอ๋อตันจากใครเอ่ย ใครจะตีกับมึงอะมึงก็ชิวไปเถอะ
ตีมันเองเพื่อนรัก
อ่ะให้มึงแปะ
เพื่อนหนอนผีเสื้อ ผีเสื้อหนอน
แล้วลง
พวกเรามันโคตรเก่งเลย ไม่เห็นกูได้ไงวะ
What is a kingdom without a king? Just dumb. 'Tis I!
วู้ฮู้
I walk among
โอ้โหย
ออกตามล่าหาไอ้หน้าหนอน
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
โอ้ย
By my decree.
เดี๋ยวมันรอเลยทำเดี๋ยวมันมีเดี๋ยวมันมี
จัดไป
มีอยู่แล้วแหละมีมาฟาร์มเนี้ย
War is torn.
มีก็มี
ดูแล้ว
Your king moves of his own
พวกเราแม่ง เถื่อน เฮียทีมพวกเรา
ไม่มี
หาง
แม่งเถื่อน
จริงหรอก
มึงโผล่อะเจม
แอบปะวะมันมิดปะวะไอ้ทาม
หางมึงโผล่เนี่ยตรงนี้หายไปแล้ว โอ้ โอ้ชิบหาย แผนการที่วางเอาไว้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ
แบงค์ยืด กูยังไม่ทันตีเลยเอ้ยซาลาดาซาลาดา
มันจะฆ่ากู
อีลินเนี่ยจัง มึงแหละ มึงแหละ อ้าวไอ้ตัดกูตีคีปเลยอีลีน่า
Behold now for your co-conspirators.
เดี๋ยวเจ็บเลยเป็นแอะ มันเห็นเนี่ย
Wise counsel.
เพื่อนกูจะรอดฉาดไปแล้ว
แหมรถเกาะกูเสย
Wraiths! Your king is here!
ตีก็เร็ว
มีไก่แล้วทาม มีไก่แล้ว
โคตรเจ๋ง
มีไก่ก็ โอ้โหกูติดป้อมไอ้เหี้ยแล้วมึงไม่ตีป้อมให้หมดก่อนวะ
The enemy's top tower has
ตี
What if I swagger?
fallen.
มันสาบอ่ะ
There are wraiths among you.
มึงไม่ได้เจ็บคนเดียวนะไอ้แบงค์นึกถึงเพื่อนร่วมทางมึง ด้วย
Tis your honor.
เฮ้ย
By any measure.
โอ้รอด ยากว่ะ 52
We are in agreement.
66โอ้โหแล้วมาเจอ
เฮ้ยมันเห็นเลย
Keep your thoughts to yourself.
โอ้โหแล้วกูตามไปที่หลังอ่ะ
I walk among you.
มึงตันก่อน
อืมไม่ตายแม่ง ช้าไปดิ
เจ็บสองค่ะ
ตายดิไม่ตายได้ไง ขอสับหัวทีที่มึงอ่ะ
อีเอก็เจ็บอยู่
Have mercy? I think not. War is torn. You are in my presence.
เฮ้ย double ไม่ให้หรอก
By my decree.
ไม่เอาอยู่แล้วเพื่อนรัก
ไป กระแทกหน้ามัน เฮียที่แอบเฮียที่แอบวอร์ดแบงค์มันแอบวอร์ดตรงเนี้ย
Your king moves of his own accord.
แอบวอร์ด คิดว่ากู
คุ้มคุ้มคุ้ม
ไม่เห็น ยังไง มึงตีแรงมึงตีแรงเหรอ
อ้าว ไม่ทันอ่ะ ไม่ตาย
ไม่ทันว่ะไม่ตายด้วย
อ้าวใครโดนอยู่ข้างหลังวะน่ะ
มีด้วยเหรอ มีคนโดนเพื่อน
The enemy's bottom tower has fallen.
จริงเหรอ นี่คือโดนเหรอ
ไม่มีโดน เสียเปรียบจัดเลยเรา
Among you.
<laughs>
Wraiths, your king is here.
ทามอีลีน่าจังมันจะฆ่ามึง
มีน่าจังอยู่ไหน
I'll take that. Question.
ไอ้พวกปรุงเปรี้ยว ไอ้พวกกินเผ็ด
เกียมเด็กเกียมเยอะอยู่นะ
ไอ้พวกปรุงเปรี้ยวกินเผ็ดต้องตาย
จริง
อือหือ
อืม
เปิดก่อนได้ปูด
Respect the dead.
มันยืนทำอะไรวะ
You have to earn it.
มันจะสาบมันจะสาบ
The enemy's middle
อ้าวติดลากตอดรูท
เฮ้ยคำพูดกู
อ้าว
ถอดไอ้เหี้ยหมุนกู
ตอดมึงนี่แหละ ของกูเลยทีนี้ โอ้ย
ครับเลย
โอ้ยมึงอย่าไปโดนตีหลายเด้ออามาดอน
Radiant structures are fortified.
มึงไม่ได้เจ็บคนเดียวเด้อไอ้สัส
อันเดอร์ลอดเจ็บ
ทำไมวะ
มันซิงค์มึงกับอันเดอร์ลอด
เออมึงตีกูเพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บมึงเคยได้ยินไหม สถานการณ์นี้เลย
The enemy's middle tower has fallen.
กูเจ็บไม่ เป็นไรแต่อย่าให้เพื่อน เจ็บก็พอ
มันจะไม่เข้าใจ
แล้วกูเจ็บเนี่ยไอ้เหี้ย จะตาย เนี่ย
The enemy's middle barracks has fallen. The enemy's middle barracks has fallen.
I'm always at my best.
วู้ฮู้
War is torn.
ไม่มีใครรู้วะ
There are wraiths among you.
เฮ้ย
ระวังตีไม่โดนนะพี่มันมีหลบหลีก
ไหนดูสิ เน้นหัวสะบัด
จริง
ไม่เคยเป็นสำหรับ
โอ้ย
Dares look upon the wraith.
ในความถึกของกูก็รัก
เออ แต่มันก็ไม่ <laughs> ป้อมมันก็ไม่นี่เลยอะดิ
King is here. Not yet.
เดินถอยหลังหลังมึง19มีกูเสมอแบงค์
ใส่ทุกอย่างกับกูหมดเลยอะเพื่อนรักช่วยกูหน่อย
100 กว่าบาท
เดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวกูมาแป๊บนึงแป๊บนึงอะโถเอ้ยกูกลับมาแล้วกูกลับมาแล้ว
ไม่มีตังค์ 57 บาท
อะไรพวกมึงไปกันหมด
ตามตามตาม
ฮิวเลือดเกม
เออเออเอออ้าว
เฮ้ยใครมาอยู่แล้วนะ
มาทำอะไรวะนะ
ไอ้เหี้ยนี่มาไง
เออ
แอบมาเหรอ
ไม่รู้
มันเข้าวับตามมาพี่
แอบแล้วมั้ง
อ๋อ
Soon, perhaps I'll choose a... So what if I swagger?
ตายโอ้วอดเห็นไอ้สัตว์เอ้ย
I'll consider it.
มันวอดนะ
I walk among you.
ต้องเอาวอลล็อกก่อน โอ้โหไม่ให้กูไปเลย ไปดิ ตายแล้วก็ไปให้สุด แอะตีใครไม่ได้เลย โหต้อง BKB ซะแล้ว
Enemy's bottom barracks has fallen.
ตายกันหมดเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย Underlord อยู่
The enemy's bottom barracks has fallen.
พี่เจระวังมันมีเบงนะพี่
เพียบ
เอา BKB ต่อ
พี่แบงค์คิดว่าผมจะถึงชลบุรีกี่โมงพี่
6 โมงเช้าเพราะว่าเคนออกตี 3ไง
ไม่ได้ออกที่สาม
เอาละ ยอมรับว่าดีต่อใจ
เขาไม่ได้ฟิกเวลานี่จะรีบไปทำไม
ใช่เฮ้ยคุณอดิศักดิ์คุณ อย่าเป็นทางการได้ไหมในนี้มันดิสไร้สาระ
คุย
<laughs>
คุยพอกูพูดในดิสทำงานก็หาว่ากูไร้สาระไอเวน
นี่มันดิสไร้สาระครับคุณอย่าทางการเยอะ เขาไม่ได้ฟิกเวลาแต่น้องอยากไปตีสามคุณห้ามน้องได้เหรอครับ
ไปพร้อมแล้วจบพร้อมจบ
ตี 3ก็เฮี้ยแล้วมึงให้น้องพักผ่อนนอนพักผ่อนบ้างไอเวน
อ่ะงั้นเคียนออกตีสี่
โอ้
ไม่ต่าง
ผมไม่ออก
โหก็เกินไอ้เหี้ย
จากเดิม
เคียนบอกพี่ครับส้นตีนเถอะ
อย่างน้อยก็ 8 โมง 9 โมงก็ได้
ไอ้ไทามไม่เห็นมีใครมาตีฉาดเลยไทามดูสิ
เอ้ย ไปดิ กูไม่ได้แน่
ได้มาตีอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
มึงไม่สแต็กหันหลังใส่จริง4 ทีอะ โอ้ต้องให้ถึงมือกูแบงค์อะ
โอ้ โอ้ยไทามทุเรศมึงทุเรศจัง
ขอบคุณเด้อ
น้องขับมอไซค์ไปเหรอชลบุรีอ่ะ
กูกำลัง
โอ้โหติโปเต้ส้นตีนขับรถยนต์
รถยนต์พี่
เมื่ออะไรคิดเนี่ย
ไม่อะตอนแรกกูก็กะจะถามแหละไอ้เหี้ยแต่กูสงสัยไง ก็เลยมาถาม
มึงเอาอะไรคิดว่าน้องขับรถหมดไทยมอเตอร์ไซค์ชลบุรี
ไม่ก็นึกว่าเหมือน
มึงเอาอะไร
ก็นึกว่าแบบ ทรงเรือไอ้ปองอะไรเงี้ยแบบขับมอไซค์ไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
โอ้ย ไอปองมันก็ขับรถยนต์ไป
อ๋อ
กูพร้อมแล้วกูพร้อมทุกเลน
ไป
กูอันติลงได้หมด
เรารีบจบไปเถอะ เล่นเกมใหม่ปเต้รอแล้ว
ใช่ทางที่
เขาไม่ตีโรชานเหรอเพื่อน
ตีมาแล้ว
วอยตีมาแล้วพี่
รู้เรื่องรู้ราว
ไปอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวที่
แล้วกูไปล่างกันทำไมวะ
ด้านล่างพี่
ไม่รู้
ทำเวฟล่างไปหาให้เพื่อนรัก
กูมี warp ลงหัวไง
พร้อมพร้อม
มันวอร์ดเต็มบ้านเต็มเมืองอะ
เพื่อนกูจะตายแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เอาดิ อ้าวไอสัตว์
มาเข้าวะกูมาเข้าวะกูมาเข้าวะกูมา
ไปดิ
มาเข้าวะกูมา
สัตว์เอ้ยเดินเหี้ยอะไรวะเนี่ยกูเดิน
กด F ได้นะ
กูตีให้ไอสัตว์เนี่ย เคลียร์ เคลียร์
โอ้ยโดน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวอ้าวชิบหายหมด
เอา
มาแล้ว
อ้าวอ้าวยังไงเนี่ยไอ้บ้าคลั่งไอ้บ้าคลั่ง ไอ้บ้าคลั่ง
โอ้ยโอ้ย60โอ้ยไปตายเฮียแบงค์
ไอ้แบงค์มันไปรับอ่ะดิ
โคตรโหดเลยเพื่อนรักถึงไว้กูถึงไว้
โดนเผาหัวเดินไปให้ป้อมตีไอ้เจมส์แล้วรถพับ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 
ชะตา เขามึงนั่นแหละ
The enemy's middle tower has fallen.
จำไว้นะ ความรู้สึก
As you advise.
ขายของซื้อของ ซื้อชาด ซื้อชาดมากิน
The enemy's top tower has fallen.
แต่เนี่ยนกเหี้ยอะไรบินแล้วชาดไปจากบ้าน กูจะรั่ว
The enemy's top barracks has fallen. The enemy's top barracks has fallen. You now have mega creeps.
เฮ้ยมันด่า